สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พายไก
สวัสดีกันเอง
สวัสดีมากค่ะ
่สวัสดีค่ะพี่หน
สวัสิดีค่ะกันเองนะคะที่เรามาทำอะไรกันเหรอ
ง เอ่อ
วันนี้เราจะมานั่งทอพูดคุยเกี่ยวกับความสวยความงามกัน เพราะว่าเห็นแบบว่าสองสาวเซเลบริตี้เนี่ยบอกว่า
อื ม Celebrity
งานเยอะมากใช่ไหมเพราะงานเยอะเนี่ยมันก็จะต้องบอกว่าโทรมนอนน้อยและอยากจะรู้ว่า
อือหือ เขาว่าอะไรนะ
โสม
โทรม
โทม
คืออะไรคะพี่หนิง
โทมคืออะไรไม่รู้
น่ากลัว
ไม่คือแบบ
นะคะ
มากคุณโสม
จริงๆแล้วคนที่ทำงานเยอะเนี่ยมันจะต้องแบบโทรมผิวพรรณที่สดใสอะไรเงี้ยแต่แบบสองสาวนี่เด้งมากเลยอยากจะรู้ว่ามีเคล็ดลับอะไรคะ
อือหือ อือหือ เคล็ดลับจริงๆต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่หนิงนำเข้าจาก
ค่ะ
อืม
เกาหลี เป็นเวชสำอางเรียกว่า Dr.Jart ค่ะอืม
ดรจาร์ดเหมือนเคยได้ยินนะคะ แต่ว่า Dr.Jart นี่คือแบบมันมันคืออะไรยังไงคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเวชสำอางกับเครื่องสำอางเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ต่างกันไงคะ
คือแตกต่างกันเวชสำอางเนี่ยจะเป็นยากับการบำรุงไปในตัวก็คือมันก็จะให้ผลดีกว่าที่เราใช้เครื่องสำอาง
อืม
เพราะว่ากรณีคนใช้เครื่องสำอางเนี่ยก็มักจะบอกว่าเกิดอาการแพ้บ้างระคายเคืองบ้างแต่เวชสำอาง กรณีที่แพ้แล้วก็ระคายเคืองมีน้อยกว่าเครื่องสำอางค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกว่าเขาจะวิจัยหรือผลิตมาได้แต่ละชิ้นแต่ละหลอดเนี่ยเขาจะต้องผ่านแพทย์ถึง ยี่สิบเอ็ด คนในการดูแล เป็นแพทย์ผิวหนังที่ดังของเกาหลี
ทำไมต้องเป็น Dr.Jart นะคะ ไปเจอยังไง
ทำไมต้องเป็น Dr.Jart จริงๆแล้วเนี่ยด้วยครั้งแรกเลยเนี่ยที่บินไปเกาหลีเนี่ยก็จะไปถามว่าสาวเกาหลีที่หน้าใสกันอ่ะเขาใช้อะไรกัน
เพราะอะไรอื
ก็ได้คำตอบมาค่อนข้าง
ม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าใช้ Dr.Jart เราก็เลยอยากรู้ว่า Dr.Jart คืออะไร
คืออะไร
เราก็เลยไปหา Dr.Jart ปรากฏว่าตอนที่ไปหาเนี่ยมันเกิดแบบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
อะไรคะ ทำไมคะ
คือคนมันยืนต่อคิวกันเหมือนแบบแจกของฟรีเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันดีขนาดนั้นคนถึงต้องต่อคิวกันเลยเหรอ
อืม
ก็ได้ไปต่อคิวกับเขาต่อคิวนานมากเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าแบบได้มาสิได้มาได้มาคือซื้อยกชุดเลย
อืมค่ะ แล้วได้มาไหมคะ อ่า
แล้วอยากรู้ว่าที่นู่นเขาฮิตครีมตัวไหนกันคะ
คือที่เขาฮิตมากๆที่สุดเลยนะคะก็คือ Whitening Water Drop หรือว่าตอนนี้
อ่า
ใครๆจะรู้จักในประเทศไทยนะว่าครีมน้ำแตก
ในชื่อว่า มันแรงจริง
มันแรงมากครีมน้ำแตก
มันแรงจริง
มันน้ำแตกยังไงคะอยากจะรู้ว่า
มันน้ำแตกบนหน้าเลยค่ะ
อ้าวแต่มันน่าที่บอกว่ารู้
ไม่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่ามันก็เป็นข่าวอยู่แบบหน้าอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็โดนโจมตีเยอะว่าทำไมถึงแบบว่าขายของอะไรสัปปะดีสัปปะโดนบ้างแต่จริงๆคือไม่ใช่ต้อง thank you มดดำเขาจะบอกออกแฉแต่เช้าตลอดแล้วเขาก็จะพูดว่าครีมน้ำแตกครีมน้ำแตกคนก็อยากจะรู้ว่าอะไร
ก็เลยเป็นกระแสฮิ
อ่
เป็นกระแสฮิตมาแต่
ตมา
า
จริงๆมันน้ำแตกจริงๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของเกาหลีแล้วต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นใหม่ๆที่เรียกได้ว่าในประเทศไทยเลยคือยังไม่ค่อยมีใครนำเข้ามาด้วยตัวนี้แต่เกาหลีเขาเขาฮิตมานานแล้วเมืองไทยเพิ่งฮิต
ใช่ อ่าฮะ
เดี๋ยวเอาให้ดูนี่
มันแตกยังไง มันแตกยังไงมันแตกยังไง
นี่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 เขาพกไว้ในกระเป๋าเลยเนี่ยอ่ะพอตอนแรกเนี่ยครีมเนี่ยเนื้อครีมมันก็จะเป็นก้อน
อ่า เอง อ่
ค่ะ
อันนี้แหละ
า
มันไม่ใช่น้ำมันใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่น้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นน้ำแล้วคือ
มันคือเนื้อ emulsion
อ่าหนึ่งนวัตกรรม
คือเนื้อ emulsion เนี่ยหนึ่งนวัตกรรมเวลามันโดนผิวปุ๊บมันโดนอุณหภูมิของเราเนี่ยปุ๊บ
เฮ้ยมันเป็นน้ำเลยจริงๆ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำเห็นไหม
ใช่
อะไรอย่างงี้มันจะซึมเข้าผิวเร็ว
อ่า มันก็ซึมเข้า
นี่ไง
เลยปะคะ
ผิวได้เร็วไงหายแล้วซึมเร็วกว่าเซรั่มอีกนะเพราะต้องบอกว่า
ซึมไปแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยมันใช้สูตรลิขสิทธิ์ ไฟว์ เอ เอ ซึ่งมันเป็นสูตรที่ Dr.Jart จดลิขสิทธิ์เป็น
ไฟว์เอเอ
ascorbic acid
อื ม
ซึ่งมันเล็กกว่านาโนปกติ
โอ้
แล้วที่เขาบอกว่าต้องเป็นน้ำเนี่ยเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
เพราะอะไรคะ
แล้วเนี่ยทางเกาหลีเขาวิจัยมาแล้วว่าจริงๆสาวเอเชียไม่ว่าจะเป็นสาวไทยแบบ
ว่า
ค่ะ
แถวๆบ้านเราอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะต้องไปโดนแดดเปรี้ยงๆเข้ามาในที่ที่อุณหภูมิเย็นหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
ผิวมันก็จะเกิดการช็อกผิว
ช็อกมันเจออะไรที่แตกต่างกันมากๆไง
ค่ะ
อือฮึ
พอเย็นมากๆเป็นร้อนมากๆเย็นมากๆเป็นร้อนมากๆผิวมันมีการเขาเรียกปรับตัว
เออ
ปรับตัว
ไม่ทัน
อ๋อ
ไม่ทัน
ใช
อ่าฮะ
่
มันก็จะสูญเสียในเรื่องของความชุ่มชื้นเมื่อความชุ่มชื้นสูญเสียไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่ ไม่มี
พวกริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผล
มาเลย
มันก็เป็นง่าย
เป็นจากสิวเนี่ย มันจะเกิดชัดขึ้นได้ง่าย แล้วซึ่งตัวนี้อย่างตะกี้เจี๊ยบบอกไปแล้วว่าเป็นหนึ่งนวัตกรรม
เนอะสามพลังคุณค่า
สามพลังคุณค่าคือหนึ่งนวัตกรรมมันเนี่ยบอกแล้วเป็นเนื้อ
อืม
emulsion
จ้ะ
ค่ะ
น้ำมันแตกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้สามพลังคุณค่ามันก็คือ
ใช่แล้วก็ซึมเข้าไปเลย มีอะไรบ้างคะอืม
คนส่วนใหญ่จะถามว่าใช้แล้วแพ้ง่ายหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าคนชอบเข้าใจว่าเวลาแพ้เนี่ยจะแพ้สารเคมีในนั้น
อืม
เออ
แพ้แอลกอฮอล์แพ้น้ำหอมในนั้น
กลิ่นน้ำหอมเออ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์ผิวหนังของเกาหลีบอกเลยนะคะว่า
ว่า
คนส่วนใหญ่เวลาแพ้เนี่ยมักจะแพ้วิตามินซี
ใช่
ลองนึกอย่างนี้นะ น้ำส้มแก้วหนึ่งเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าน้ำส้มคั้นเสร็จต้องดื่มทันที
อ่ะ ใช่ใช่
เออ
ถ้าไม่ดื่มเลยเนี่ยวิตามินในนั้นจะสูญเสียไปก็คือก็จะได้แค่น้ำส้มแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในนั้น
ใช่
ค่ะ
เช่นเดียวกันครีมบำรุงผิวก็เหมือนกันเวลาที่มันออกมาโดนอากาศโดนอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปทันทีจากที่มันอยู่ในหลอดมันก็จะให้วิตามินเนี่ยเสื่อมแล้วก็ไม่มี
อ่าฮะ
อ๋อ
ความสดแล้วเราก็จะแพ้วิตามินที่มันเสื่อมแล้วมันก็ไม่สดนั่นเอง
อ้าวทำไมอันนี้มันถึงสดได้อะคะ
อ๋อ
ที่มันสดเพราะว่ามันเป็นสูตร ไฟว์ เอ เอ Ascorbic Acid อย่างที่เคยบอกไปแล้วซึ่งสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เล็กกว่านาโนแล้วก็ให้วิตามินเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวในชั้นระดับที่ผิวชั้น
อ่าฮะ อืม
เอ
ลึก นี่คือ
อืม
อ
หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
สองสองก็คือมี
สอง
arbutin ซึ่ง
ค่ะ
อาบูติน
arbutin เนี่ยมันจะถูกเอามาใส่ไว้ในนี้ arbutin เป็นสารที่ให้ความขาว แต่ว่า arbutin ตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีนะ
อืม
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่จะค่อยๆ
อ่าฮะ
ปรับให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสมากขึ้น
ไม่ใช่แบบว่าขาวเวอร์มีสเตียรอยด์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ถูกต้อง คือคนคนไทยนะส่วนใหญ่พออยากจะหน้าขาวก็จะไปใช้อะไรที่แบบเน้นแต่
อ่า
whitening whitening ซึ่ง whitening หลาย
ใช่
ๆ อย่างต้องบอกเลยว่ามันมีสเตียรอยด์แล้วมันก็จะขาวแบบวอกๆอ่ะเขาเห็นไหม
อืม อ่าฮะ
ขาวแล้วไม่มีออร่าขาวแล้วก็ไม่นุ่มนวลขาวแบบ
ค่ะ
ขาวกระดาษ
บอกไม่ถูกอะขาวกระดาษกระดาษ
อ่าอ่าวอกๆใช่ไหม
แล้วระยะยาวมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นการทำให้ผิวเสียได้ง่ายมาก
เออเออ
ก็คือพวกสารพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทำให้ให้แบบ
มัน
bright เร็วมากแล้วให้ดูแบบสว่างเร็วมาก
เออเออ
แต่ว่ามันไม่ได้ความนุ่มนวลมันไม่ไม่ได้มีออร่าแต่ตัวนี้
เออ
arbutin มันจะค่อยๆทำให้ปรับให้กระจ่างใสแบบนุ่มนวลเพราะว่ามันมีน้ำถูกต้องป่ะ
ค่ะ อ่าใช่
แล้วมาอันที่ สาม ก็คือ hyaluronic hyaluronic เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มรอยร่องลึก
ค่ะ อ่
อ
และช่วยให้ผิวเรา
า
ื
อุ้มน้ำได้ดีแต่ถ้าผิวคุณแห้งค่ะ
ม อืม
ค่ะ
แล้วคุณจะเอาน้ำที่ไหนมาอุ้มคะ
อืมมันก็จะริ้วรอย
ถูกต้องไหมมันก็คือ
อืม
ใช่ริ้วรอยมันก็จะมา
มาแห้ง
hyaluronic เอยวิตามินซีเอย arbutin เอยจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีน้ำเป็นตัวผ่านมันเข้าไปมันถึงจะเข้าไปสู่ผิวชั้นลึก
ค่ะ
โอ
ก็เรียกมันว่าครีมมหัศจรรย์ค่ะ ไม่ใช่ครีมน้ำแตกอย่างเดียวนะคะ
อืม น้ำแตกมหัศจรรย์รวมกันได้ไหมอะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองได
น้ำแตกมหัศจร้รย์โอ้เออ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 อย่าง
น้ำแตกมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เจี๊ยบชอบตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะ
นี้ดี
อะไรคะ
เป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ดูแลตัวเองพี่หนิงก็รู้
อือฮึ อือฮึค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่พอต้องทาครีมอะไรหลายอย่างบางทีตอนกลางคืนมันขี้เกียจไง
อืม ค่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยตัวเดียวนะมันเป็นเหมือนหนึ่งเป็นเหมือนครีมบำรุง
มันเนาะแบบ
แล้วก็
อ่าฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีครีมบำรุงมันมีไอตัวน้ำนี่แหละที่เข้าไปช่วยเขาเรียกกักเก็บความชุ่มชื้นภายในหน้าของเรา
ใช่
แล้วทีนี้ครีมตัวนี้คือมันมาจากเกาหลีใช่ไหมคะก็คือสาวเกาหลีเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ผิวขาวเขาใช้ยังไง่เขาก็แบบอาจจะขาวอะไรเงี้ยอย่างคนไทย
ใช อืม
อืม
ถ้าคนที่มีที่ผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้แล้วมันจะแบบ
เออเออหนูอยากรู้หนู
คนที่มีผิวคล้ำ
อ้าวจริงป่ะ
อยากรู้
คือ
ใช่ถูก
มันใช้ได้หรือเปล่า
คือเกาหลีไม่ใช่ว่าเกาหลีไม่มีคนดำนะคนไทยเหมือนกันคนไทยก็มีหลายสภาพผิวเจี๊ยบ
ค่ะ
จริง
ใช้ประมาณกี่วันถึงจะได้ผล
เออถ้าเกิดเอาที่รู้สึกเลยจริงๆอ่ะประมาณสองอาทิตย์
อือฮึ สองอาทิตย์ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน
เห็นใช่
อือฮึ
ชัดเจนในเรื่องของ
หนึ่งสภาพหน้าดีขึ้นต้องบอกว่าเจี๊ยบนะคะ
อ่ะ
เป็นคนมีปัญหาทุกอย่างที่พี่หนิงพูดมา ผิวหน้าแห้ง
ค่ะ
ตาดำ
ใต้ตาดำ
อือฮึ
อืม
ขาดความชุ่มชื้น
อือฮึ
อืม
ผิวหน้าสีไม่สม่ำเสมอไม่เรียบ
อือฮึ
อืม
เนียน กระด่างกระดำ
อือฮึ
อืม
เป็นทุกอย่างเลยอะแต่พอเจี๊ยบใช้ไปสองอาทิตย์หนึ่งสัมผัสแรกที่เรารู้สึกคือเวลาเราจับหน้าเราอะเรารู้สึกว่าหน้าเรานิ่ม
มันจะหยุ่นหยุ่นมันจะรู้สึก
อ๋อ
หน้าใช่หน้าเรานิ่มขึ้น
ว่าอืม
แล้วก็เวลาใช้ครีมตัวอื่นๆ หลังจากตัวเนี้ย สัมผัสได้ว่ามันรับครีมเข้าไปได้เร็วขึ้น
ใช่อือฮึ
อืมอืมแต่พูด
อืม
นะคะ
ถึงเกาหลีเนี่ยที่เขาเอาเข้านำเข้ามาเนี่ยมันจะต้อง
อือฮึ ค่ะ
บี บีครีม
อ๋อใช่ บี บี ครีมถูกต้องแต่สาวเกาหลีนี่ต้องบอกว่า
เออ
บี บี ครีมเขามีเยอะมากนะแต่ บี บีครีมที่ดังจริงๆแล้วต้องเรียกว่าเซเลบริตี้แล้วก็ดาราที่ดังๆจริงๆเนี่ยใช้ต้องเป็นยี่ห้อ
ค่ะ
Dr.Jart
จริงเหรอคะอ่า
เราไม่ได้แค่ว่าพูดแล้วเราไม่มีหลักฐานนะ
อ่า
คือคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะหน้าจออินเทอร์เน็ตถ้าใครเล่นอินเทอร์เน็ตกดคำว่า
ทำไมคะ
บี บี ครีม Dr.Jart เข้าไป
อืม
เขาคือ
อือหือ
บี บี ครีมที่มียอดขายอันดับหนึ่งที่ดาราเกาหลีนิยมใช้แล้วบีบีครีมของเขาเนี่ยมันเจ๋งกว่าของยี่ห้ออื่น
อ่าฮะอ่าฮะ
ยังไงคะ
เป็น three in one
ยังไงคะ three in one
three in one ก็คือเอ้ยเรามีพกติดมา
อุ๊ย
เราติดกระเป๋า ตลอดเดียวเดียวเดียว
three in one สามในหนึ่งปกติมันก็จะมีแค่อย่างเดียวคือทำให้หน้าขาว
อ่า
นี่ใช่สามในหนึ่งก็คือ
คือ
ก็อืม
หนึ่งเป็นเนื้อ
อ่า
matte ใช้ได้ทุกสภาพผิว
จ้ะ
อ่า
นะแล้วก็สองมันมีครีมกันแดดก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบห้าในตัวอยู่แล้วคือต้องบอกว่าสาวๆเนี่ย
อืม
เอส พี เอฟ สามสิบห้าพอแล้วนะคะเพราะถ้ามากเกินไปเนี่ยมันจะไปอุดตันรูขุม
อยู่
อ๋อ
ขนและจะ
อ๋
อ๋อนี่ไม่เคยรู้มาก่อน
ทำให้เกิดสิว
อ
มันจะต้องมีค่านี่ด้วยไม่ใช่เหรอคะเอ่อ พี เอ บวกบวกบวกปกติมันต้องมีอันนี้มีไหมคะ
ใช่อันนี้เป็น สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกถูกต้อง
อ๋อ
อ่า
ก็คือเป็นครีมกันแดดเป็นเนื้อ matte ที่เป็นครีมรองพื้นใช้ได้ทุกสภาพสีผิวแล้วก็ยังมี
อือฮึ
arbutin จำได้ไหมว่า arbutin คือ
เพิ่มความขาวกระจ่างใส
ถูกต้อง
โอ้โหเหมือนคุณครูมากๆเลย
ซึ่งมีอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วก็มาใส่ในนี้อ่ะงั้นคุณผู้ชมไม่เชื่อเราจะมาลอง test ดูกับมือเลยนะ
อืม
จากคนที่มีผิวขาวอ่ะ
อ่า
อ่า
ผิว
จนผิว
มา
แทน
แทนผิวสีสวยมากอ่าแล้วเราลองดูนะแต่เทคนิคการใช้ บี บี ครีมนะคะคุณผู้ชมคะ
เออเออเออ
คนไทยส่วนใหญ่ชอบใช้ บี บีครีมแล้วแตะอย่างเงี้ย
เนี่ยแตะแตะแตะ
มันจะลอยแล้วก็จะบอกว่า บี บี ครีมเนี่ยไม่ดีจริงจริงๆต้องบอกว่า บี บี ครีมต้องนวด
วนๆเหรอคะ
วนแต่ว่าอย่าวนลงนะให้ผลักทุกอย่างขึ้น
อ่าฮะ ค่ะ
พอวนเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยตรงไหนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำที่เราต้องการเน้นเศษที่มันเหลือตรงปลายๆอย่าต้องใช้ให้คุ้มปาดมันนิดเดียว
มาค่ะ
แล้วก็ค่อยแตะแตะไปทีละจุดตรงนี้คราวนี้ใช้แตะละอ่า
อ๋อ อ๋อบางคนแตะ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 อย่างเดียว
มันก็จะหนักต้องต้องวนเพราะว่า
นะ
บี บี ครีมเนี่ยมันมีพิกเซลของสีม่วงและสีเขียวที่จะทำให้หน้ากระจ่างใส
เฮ้ย พี่หนิง
อ่ะเราลองมาเทียบกันว่าสามคนผิวคนละแบบใช้บีครีมเหมือนกันอ่ะเทียบกันอย่างนี้อ่ะดูนี่ของน้องเจี๊ยบอันไหนใช้
หนูว่ามันต้องเทียบกันอย่างเงี้ย
ค่ะอันอันนี้ใช
ไม่ใช้ข้างนี้ใช้ข้างนี้ไม่ใช้เห็น
้
ทายถูกเลยอ่ะ
เห็นความแตกต่างไหมคะอ่ะอันนี้ของหนิง ข้างซ้ายใช้ข้างขวาไม่ใช้ อ้าวแล้วก็ของไผ่ไก่
นี่
เห็นไหม
เลิศอ่ะ
เห็นปะล่ะ
แต่ก็คือทุกสีผิวก็ใช้ได้เลยมันจะปรับสภาพ
ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นมันจะปรับสภาพเพราะอย่างที่บอกว่าพิกเซลของสีเขียวและสีม่วงมันจะสามารถปรับให้ bright ในทุกสีผิวแต่ว่าต้องนวดแล้ววน
ค่ะ อ
แล้วก็ตรืงไหนมีริ้วรอยก็แตะแตะแตะแค่นี้เองตอนเช้าคุณก็
ม อือฮะ
bright
แต่งงว่าทำไมพี่หนิงถึงแบบว่ารู้ดีจังเลยมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีใครคอยแนะนำอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกแล้วว่าก่อนที่จะนำเข้ามาได้ต้องไปเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างผิวเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หนึ่งปีกว่าจะได้
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยหนิงเองก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังคอยให้คำปรึกษาคอยดูแลอยู่แล้วด้วย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะว่าเขาว่ายังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ปัญหาผิวพรรณที่เราพบโดยไม่รู้ตัว เช่น ในหนึ่งวัน เราต้องพบกับสภาวะอากาศที่หลากหลาย เช่น แดดจัด การทำงานในห้องแอร์ ทำให้ผิวเราปรับสภาพไม่ทัน ซึ่งจะส่งผลต่อผิวให้เราเกิดภาวะของสิวฝ้ากระ ริ้วรอย ความแห้งกร้านติดตามมา ดังนั้นเราจึงควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวหน้าของคนไทย ซึ่งจะต้องมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวหน้าปรับสู่สภาพสมดุลค่ะ
โอ้โหแบบว่า
เป็นยังไงล่ะ
สุดยอดจริงๆได้รู้แบบว่าเคล็ดลับอะไรมากมายอย่างนี้แบบว่า
อืม
อือ
ถ้าอย่างนั้นอยากให้พี่หนิงช่วยสรุปหน่อยค่ะว่าครีมตัวนี้มันมหัศจรรย์ยังไง
เอาเป็นว่าสรุปจากของเจี๊ยบก่อนละกันเน
ค่ะ
อือหือ
อะสรุปในฐานะผู้บริโภคที่ไม่รู้เรื่องหรือรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวิชาการรู้แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพผิวหน้าของเรายังไงบ้าง
อือหือ อือหือ
สำหรับสาวๆคนไหนก็ตามนะคะที่มีปัญหาสภาพผิวหน้าดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้ที่เหมือนเจี๊ยบ
เออดังต่อไปนี้เหมือน
มีอยู่
เหมือน
เจี๊ยบมี
ว่า
เจี๊ยบ
อยู่ว่าผิวหน้าแห้งกร้าน
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะต้องทำงานในที่ออฟฟิศหรือว่าต้องตากแดดโดยที่แบบ
อือหือ
อ่า
ฉับพลัน
ค่ะ
มีริ้วรอยตีนกาฝ้ากระลึกจุดด่างดำแต่งหน้าไม่เรียบเนียนหน้าไม่ขาวใสอยาก
อือหือ
อืม
จะใส่บลิงแบบสาวเกาหลีแต่ทำไม่ได้เหมือนเจี๊ยบ
โอ้โห
อ่าอันนี้ครีมตัวนี้ตัวเดียวแค่
อืม
Whitening Water Drop ตัวเดียวครอบคลุมหมดเลยนะคะสำหรับคุณสาวๆทุกๆท่านนะคะรับรองว่าดีชัวร์ค่ะ
อืม
โหยฟังเจี๊ยบพูดอย่างนี้แล้วดีใจนะคือเวลาที่เราไปเจอลูกค้าหรือคนที่ใช้แล้วบอกว่าดีแล้วเงี้ยมันเป็นกำลังใจให้เรารู้สึก
ดีใจไหม อืม
อ่า
ว่าเราอยากจะหาอะไรสวยๆแล้วมาบอกต่อจริงๆ
ใช
คื
่
อืม
อถ้าสำหรับหนิงๆจะบอกได้คำเดียวเลยว่าไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันคือชัดเจนแล้วว่าครีมตัวนี้เนี่ยนอกจากมันน้ำแตกแล้วมันน้ำแตกมหัศจรรย์มาก มันก็จะมีสโลแกนของหนิงว่า หรือว่าคุณจะปฏิเสธความสวย
ว่า
นั่นสิใครจะกล้าปฏิเสธเนาะ
นั่นสิถูกเปล่าความสวยเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นึกออก
ค่ะ
แต่อยาก
ปะคะ
ครีมมันมหัศจรรย์มากจริงๆค่ะ
มันมหัศจรรย์จริงๆ แต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะได้มหัศจรรย์แบบที่ตัวคุณจะสวยแล้วก็จะผิวดีไหมมันอยู่ที่ว่าคุณต้องลองดูก่อน
อ่
น
นะคะแล้ว
า
ะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยชื่อเสียงที่ทำงานมาหนิงกล้าการันตีได้ว่ามัน work จริงๆ เพราะตอนนี้ก็
อ่าฮะ
ใช่
ส่งให้แบบเซเลบริตี้หรือว่าพวกดาราแทบทุกคนเหมือนกันใช้ดูแล้วทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวว่ามัน
อ่า
work จริงๆไม่เชื่อเราไปดู
อ่าฮะ
วี ที อาร์อ่า
โอเค
เบเบ้เนี่ยเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมากค่ะ แต่ว่าใช้ Doctor Jart ตัวแรกก็คือ Water Drop ก็หน้าไม่แพ้เลยแถมหน้ายังดีขึ้นอีกต่างหากค่ะ ชอบตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อครีมเป็นเนื้อเจลนะคะ แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยกลายเป็นน้ำแล้วมันทำให้หน้ารู้สึกชุ่มชื่น แล้วก็เอ่อเวล ลงรองพื้นก็เกลี่ยง่ายด้วยค่ะ แล้วก็พอเหงื่อออกก็ไม่เป็นคราบด้วยก็รู้สึกชอบตรง Doctor Jart ตรงเนี้ยค่ะ
ชอบครีม Whitening Water Drop มากครับ ใช้แล้วรู้สึกหน้าชุ่มชื้นมากเลยนะครับ ก็แนะนำให้ผู้ชายทุกคนใช้นะครับ ใครอยากใช้ก็ใช้เลยเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ดูแลผิวหน้าตัวเองไม่ต้องอายแล้วครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าดาราเซเลบนี่คือแบบว่าใช้กันแล้วแบบมหัศจรรย์มากๆ พี่หนิงคะคราวหน้ามีอะไรดีพี่หนิงต้องเอามาบอกอีกนะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
น่ารักที่สุดมากเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณสองสาวมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ซื้อ Whitening Water Drop หรือครีมน้ำแตก ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ฟรี บี บี ครีมขนาด หกร้อยเก้าสิบ บาท โทรสั่งซื้อได้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าแปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดส่ง